นี่ปลาดุกนี่มีนะบัง
น่า อัลลอฮ์ ปลาดุกนี่ก็ยัง ที่ตรงนี้เขาเรียกอะไรนะ อ่าวมะขามเหรอ
อ่าวมะขาม
จ้ะ
เราวันนี้เรามาเที่ยวอ่าวมะขามครับ ว่าเช้านี้ลงสวน นี่บังจอนพามาแลสวนที่จะก่อสร้าง
สะอาดะรีสอร์ท
สะอาดะรีสอร์ท
สะอาดะรีสอร์ท อยู่ที่อ่าวมะขาม อยู่ติดกับเสม็ดนางชีนะครับพี่น้อง
ครับ แล้วก็ติด ธ.ก.ส. ด้วย
คือที่ดินวิวสวยครับ ติดกับเสม็ดนางชี โฉนดติด ธ.ก.ส. นะ สวย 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 บายมาก บายมาก ตรงนี้จะเป็นแหล่งที่พักใหม่ของคนที่จะมาเที่ยวพังงา
ใช่
ใช่ ใช่ ใช่
นะ
เออ เนี่ย
นี่หอยควาย
หอยควาย ต้องไปได้หอยควาย
เออ ได้เลย หอยควาย โอ้ เรารู้อยู่นี่เบอร์นี้ ไปแป๊บเดียวเรานี่ได้รู้อยู่
แป๊บเดียว
หอยควาย นี่คือธรรมชาติที่จะเกิดขึ้นที่รีสอร์ทเลยนะ
รีสอร์ทสะอาดะ
สะอาดะรีสอร์ท จะเกิดขึ้นเดี๋ยวนี้ นี่คือธรรมชาติครับพี่น้อง
ดูเลย
เนี่ย โอ้ย เรียกอะไร
อันนี้คือเอาไปย่าง
เอาไปย่างนะ
แล้วก็ต่อยตรงนี้
อ๋อ
แล้วก็มา แล้วก็จิ้มน้ำจิ้ม อย่างนี้เลย สุดยอด
นี่ถ้าว่ามาพักที่นี่ได้กินแน่